โง่ และไร้เหตุผล คำพูดของกุนซือลิเวอร์พูลอาร์เน่ สลอตที่พูดถึงฮูโก้ เอกิติเก้ ดาวยิงที่ทั้งยิงประตูชัยพาทีมคว้าชัย แต่กลับถูกไล่ออกเพราะดีใจแบบสุดเหวี่ยง เรื่องนี้ทำให้แฟนบอลหงแดงทั้งหัวเราะทั้งปวดหัว และจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้นในเกมคาราบาวคัพนัดล่าสุดกับเซาท์แฮมป์ตัน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริง ห้ามพลาด เกมคาราบาวคัพรอบล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความคาดหวัง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมบอลถ้วยธรรมดา แต่เป็นโอกาสให้แฟนบอลได้เห็นดาวยิงค่าตัวมหาศาลอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซัค ลงสนามในสีเสื้อหงแดงเป็นครั้งแรก หลังย้ายมาด้วยค่าตัวสูงถึง 125 ล้านปอนด์ ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกม ลิเวอร์พูลก็แสดงให้เห็นถึงการครองบอลที่เหนือกว่า แต่ก็ยังมีความผิดพลาดให้เห็นเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในจังหวะสุดท้ายของการทำประตู นาทีแรกๆ อิซัคเกือบทำให้แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นยืน เมื่อเคอร์ติสโจนแทงทะลุช่องอย่างสวย ให้เขาหลุดเข้าไปดวลเดี่ยว แต่ยิงไปติดเซฟของอเล็กซ์แมคคาทีนายทวารทีมเยือน ทำให้ประตูแรกของเขากับลิเวอร์พูลต้องรอไปก่อน ถึงอย่างนั้นความมั่นใจของดาวยิงสวีเดนไม่ได้ลดลง เขายังคงหาช่องหาจังหวะเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีม และในที่สุดโอกาสก็มาถึง เมื่อเฟเดริโก้ เคียซ่าโชว์คลาสด้วยการแอสซิสต์สุดเฉียบให้อิซัคยิงประตูขึ้นนำได้สำเร็จ นี่จึงเป็นประตูเปิดซิงที่ปลดล็อกความกดดันทันที และแฟนบอลเดอะค็อปต่างส่งเสียงเฮสนั่นไปทั้งสนาม แต่แม้ลิเวอร์พูลจะขึ้นนำเกมก็ยังไม่ง่ายเลย เพราะเซาท์แฮมป์ตันตอบโต้ได้อย่างดุดัน โดยเฉพาะช่วงกลางครึ่งแรกที่พวกเขามีโอกาสทองจากจังหวะของอดัมอาร์มสตรอง ที่เลือกยิงชิปแบบเหนือชั้น แต่ดันไปชนคาน ก่อนที่บอลจะเด้งมาถึงเลโอเซียนซาที่ได้หม่งแบบโล่งๆ แต่เหลือเชื่อที่บอลหลุดเสาออกไป ทั้งๆที่แฟนบอลทีมเยือนแทบจะลุกขึ้นเฮแล้ว จังหวะเหล่านี้ทำให้เห็นว่าลิเวอร์พูลแม้จะดูคุมเกมได้ แต่ก็ยังมีรอยรั่วที่เสี่ยงโดนลงโทษได้ตลอดเวลา และนี่เองที่ทำให้ครึ่งแรกเต็มไปด้วยทั้งความหวัง ความกดดันและความผิดหวังสลับกันไปของทั้งสองทีม จนกว่าจะเข้าสู่ครึ่งหลังที่เรื่องราวดราม่าจริงๆ เริ่มต้นขึ้น ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นลิเวอร์พูลดูเหมือนจะผ่อนเกมลงเล็กน้อย เพราะคิดว่าสามารถคุมสถานการณ์ได้ แต่แทนที่จะปิดเกมให้ขาด พวกเขากลับเปิดโอกาสให้เซาท์แฮมป์ตันหายใจ และเริ่มตั้งเกมสวนกลับได้อย่างต่อเนื่อง จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อวาตารุเอนโดพลาดในจังหวะกลางสนาม เขาส่งบอลเสียจนถูกคู่แข่งฉกไป และในที่สุดก็กลายเป็นโอกาสทองของเชชาลส์ที่ยิงผ่านมือจอร์จี้มามาดาชวิลลี่เข้าไปอย่างเฉียบคม สกอร์กลับมาเสมอ 1-1 บรรยากาศในแอนฟิลด์เปลี่ยนไปทันที จากความมั่นใจกลายเป็นความกดดัน เสียงแฟนบอลเจ้าถิ่นเริ่มเงียบลง ขณะที่กองเชียร์ทีมเยือนส่งเสียงดังลั่น เหมือนพวกเขากำลังได้กลิ่นของการพลิกล็อก ในช่วงเวลานั้น อาร์เน่ สล็อตจึงต้องแก้เกมด้วยการส่งตัวสำรองลงมา และหนึ่งในนั้นก็คือฮูโก้ เอกิติเก้ กองหน้าดาวรุ่งที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่เพิ่งถูกใบเหลืองไปหมาดๆจากการไปโวยผู้ตัดสินเพราะไม่พอใจที่ตัวเองถูกเป่าฟาวล์ การโดนเตือนตั้งแต่ยังไม่ทันได้สร้างผลงานทำให้แฟนบอลบางคนเริ่มกังวลว่าเขาจะควบคุมอารมณ์ได้หรือไม่ แต่ในสนาม เอกิตีเก้กลับแสดงให้เห็นถึงความกระหายที่จะสร้างความแตกต่าง ทุกครั้งที่ได้บอลเขาพยายามใช้สปีดและการเลี้ยงทะลุแนวรับเซาท์แฮมป์ตัน จนเกมรุกของลิเวอร์พูลกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และในนาทีที่ 85 ความพยายามก็มาถึงผลลัพธ์ เฟเดริโก้ เคียซ่ากลายเป็นพระเอกอีกครั้ง เมื่อใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากจี้แนวรับก่อนจ่ายถวายพานให้เอกิตีเก้ยิงจ่อๆไม่พลาด บอลพุ่งเข้าสู่ก้นตะข่าย ส่งแอนฟิลด์ระเบิดด้วยเสียงเฮดังสนั่น ลิเวอร์พูลกลับมานำ2-1 และเหมือนกำลังจะปิดเกมได้ แต่แทนที่เรื่องราวจะจบแบบสวยหรู มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของดราม่าใหญ่ เมื่อเอกิตีเก้ตัดสินใจถอดเสื้อวิ่งดีใจสุดเหวี่ยงต่อหน้าแฟนบอล ทั้งที่เขามีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้ว และนั่นเองที่ทำให้กรรมการโทมัส บรามอร์ไม่มีทางเลือก ต้องชูใบเหลืองที่2กลายเป็นใบแดงไล่เขาออกจากสนามทันที หลังจบเกม เรื่องที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ไม่ใช่ประตูชัยของลิเวอร์พูล แต่กลับเป็นการโดนไล่ออกของฮูโก้ เอกิติเก้ จนทำให้อาร์เน่ สล็อต กุนซือหงแดง ถึงกับออกมาให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมเลยแม้แต่น้อย สล็อตบอกว่ามันเป็นสิ่งที่โง่และไร้เหตุผลจริงๆ การโดนเหลืองแรกเพราะไปเถียงกรรมการ มันไม่สมควรเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่การถอดเสื้อฉลอง ทั้งที่รู้ว่าตัวเองมีใบเหลืองติดตัวอยู่ มันคือการไม่คิดถึงทีมเลย คำพูดนี้สะท้อนชัดเจนว่ากุนซือดัชผิดหวังกับลูกทีมมากกว่าจะโกรธ เพราะเขามองว่าการกระทำของเอกิติเก้เป็นสิ่งที่ควบคุมได้ แต่เจ้าตัวกลับเลือกที่จะทำผิดซ้ำ เขายังเสริมด้วยว่า ถ้าคุณยิงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกหลังเลี้ยงผ่านกองหลัง3คนแล้วปั่นเสียบมุม ผมพอจะเข้าใจว่าคุณอาจจะหลุดอารมณ์ แต่เกมนี้คุณต้องคิดถึงทีมก่อน นี่แหละ คือสิ่งที่สล็อตต้องการสอนเด็กหนุ่มอย่างเอกีติเก้ ว่าความสำเร็จของทีมสำคัญกว่าการฉลองส่วนตัว ในมุมของแฟนบอล ภาพที่อีกิติเก้ยิงประตูแล้วถอดเสื้อวิ่งไปหากองเชียร์ทำให้ทั้งสนามเต็มไปด้วยเสียงเฮและเสียงหัวเราะปนกัน บางคนชื่นชอบในความมั่นใจและความขี้เล่นของเขา แต่ขณะเดียวกัน หลายคนก็ส่ายหัวด้วยความเสียดาย เพราะรู้ดีว่าใบแดงนี้จะทำให้เขาพลาดเกมลีกสำคัญกับคริสตัลพาเลสทันที ที่น่าสนใจกว่านั้นคือปฏิกิริยาของเพื่อนร่วมทีมอย่างเจเรมี่ฟริมปง ที่เป็นคนแรกที่วิ่งเข้าไปกอดอีกิติเก้หลังยิงประตูได้ แต่สีหน้าของเขากลับเหมือนจะยิ้มทั้งน้ำตา เพราะดีใจกับประตู แต่ก็รู้ทันทีว่าการถอดเสื้อฉลองจะทำให้ทีมเจอปัญหาทันที มันคือความรู้สึกที่ทั้งขำและปวดหัวในเวลาเดียวกัน สุดท้าย แม้อีกิติเก้จะเป็นฮีโร่ที่ทำให้ลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แต่ความผิดพลาดที่ตามมาก็ทำให้เขาต้องเรียนรู้บทเรียนราคาแพง ว่าการควบคุมอารมณ์ในสนามสำคัญพอๆกับการยิงประตูให้ทีม แม้ลิเวอร์พูลจะปิดเกมด้วยชัยชนะ 2-1 และผ่านเข้ารอบคาราบาวคัพได้สำเร็จ แต่ค่ำคืนนี้ก็ไม่ได้จบลงอย่างที่แฟนบอลหวัง เพราะนอกจากปัญหาของฮูโก้ เอกิติเก้ที่โดนใบแดงแล้ว อีกหนึ่งข่าวร้ายคืออาการบาดเจ็บของโจวานนี่ เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งที่เพิ่งได้โอกาสลงสนามในเกมนี้ เลโอนี่ถูกส่งลงมาเพื่อเก็บประสบการณ์ แต่กลับโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรง จนทีมแพทย์ต้องรีบเข้ามาปฐมพยาบาลและหามออกจากสนามทันที สีหน้าของเจ้าตัวแสดงออกชัดเจนว่ามันไม่ใช่อาการเล็กๆ และอาร์เน่ สลอตเองก็ยอมรับหลังเกมว่า โดยปกติแล้วอารมณ์ของนักเตะจะบอกได้เยอะมาก และสิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลย ทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลว่าเลโอนี่อาจต้องพักยาว ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะติดต่อกันเป็นนัดที่ 7 และยังคงเดินหน้าตามเป้าหมายในทุกถ้วยที่ลงแข่ง แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้แฟนบอลและกุนซือต้องปวดหัวกับการจัดทัพในช่วงเวลาต่อไป เกมนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของสกอร์ แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลเต็มไปด้วยทั้งความสุข ความผิดหวัง และความไม่แน่นอน ที่อาจเกิดขึ้นได้ในทุกวินาทีของการแข่งขัน แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับการฉลองแบบไม่คิดหน้าคิดหลังของเอกีติเก้ คุณเห็นด้วยกับสล็อตที่บอกว่ามันโง่และไม่จำเป็น หรือมองว่าเป็นเสน่ห์ของนักเตะหนุ่มที่ยังเต็มไปด้วยไฟ คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องร้อนของลิเวอร์พูลและวงการฟุตบอล เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ